เบรกสุดท้ายของเสรีดราม่านะครับอย่างที่บอกไว้ครับช่วงนี้เราจะตอบคำถามจาก SMS กันครับ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับมาดู SMS กันหน่อยเขาบอกว่าอยากให้ลูกที่อายุสามขวบกว่าเก่งภาษาอังกฤษ แต่พ่อแม่ไม่เก่งภาษาเลย
ไม่จำเป็นว่าพ่อแม่ต้องเก่ง
จะสอน จะสอนลูกอย่างไรอ่า
คือเราไม่เก่งเราจะสอนได้ยังไงเราก็ต้องเอาลูกเข้าโรงเรียนที่เป็นโรงเรียน
อ่า
นานาชาติหรือโรงเรียนไบลิงกัล
อ่าก็ส่งให้คุณครูเขาดูแลแต่ก็กำลังนึกว่าในเมื่อพ่อแม่ไม่เก่งแล้วลูกต้องเรียนเราเรียนรู้ไปพร้อมลูกก็ดีเหมือนกันนะอาจารย์
ใช่ จริงๆแล้วลูกดาราปัจจุบัน
ครับ
เรียนอินเตอร์เกือบหมด
อืม แต่พ่อแม่ก็ไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษอ่ะงั้นอาจารย์ตอบว่าให้ลูกเนี่ยไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์ซะแล้วก็แนะนำต่อหน่อยไหนๆลูกเรียนแล้วถ้าพ่อแม่เรียนแล้วกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วคุยกันก็น่าจะสนุกดีแล้วก็พัฒนาไปพร้อมๆกันได้เนาะ
ไม่จำเป็น ค่ะ ค่ะ
อ่ะข้อความต่อไปครับ อาจารย์ให้แนวคิดและสอนให้เราเป็นคนดีมีศีลธรรมเคารพอาจารย์เสมอขอบคุณแทนอาจา
ขอบพระคุณค่ะ
รย์ข้อความต่อไปครับหาที่เรียนภาษาอังกฤษเพื่อภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมสอบอาจารย์เสรีช่วยแนะนำสถานที่เรียนหน่อย
จะเรียนแบบไหนจะเรียนให้สอบได้หรือจะเรียนให้ภาษาอังกฤษดี
อ่าอาจารย์พูดหลายครั้งเวลาเราไปเรียนพิเศษเนี่ยมันเหมือนเสริมอาวุธให้เรา
เรียนสู้สอบ
อ่า
ไม่ใช่เรียนบางคนนะสอบ โทเฟิล ได้เกือบหกร้อยนะแต่ภาษาอังกฤษไม่เอาไหนเลยนะ
ครับ อาจารย์อธิบายเรื่องนี้หน่อยหลายคนอาจจะไม่ได้ฟังเหมือนก็ที่ฟังบ่อยๆก็เข้าใจคืออาจารย์จะบอกเสมอว่าเราเรียนพิเศษบางอย่างเนี่ยเราไม่ได้เรียนเพื่อให้มันเรามีความรู้เพิ่มพูน
คือเขาจะสอนว่าอันนี้เขาสอบแบบนี้
ครับ
หลุมจะอยู่ประมาณนี้ต้องระวังหลุมนี้
อ่า อ่า
แล้วถ้าเกิดสมมติเจอคำนี้ อ่านประโยคเข้าใจไม่เข้าใจก็ตามให้เลือกอันนี้
อ่าก็เรียกว่าเพิ่มดาบในการไปสอบเราอาจจะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นแต่ว่าเราทำข้อสอบได้
คำสอน ใช่ อ่าฮะ
ดังนั้นต้องบอกเราก่อนว่าเราอยากทำอะไร
เพราะฉะนั้นมันมีโรงเรียนประเภทสอนเพื่อสอบกับโรงเรียนสอนเพื่อเป็น
ครับ เนาะแต่วันนี้คุณผู้ชมไหนๆเรียนแล้วก็สอนเพื่อเป็นไว้เรียนเพื่อเป็นไว้ก่อนนะมันใช้ได้ทั้งชีวิตจริง
ไม่แต่คนบางคนก็ต้องการทางด่วนไง
ๆอ่าเอาให้สอบได้ไปก่อน
คือประเภท ทำไงถึงจะได้รับอนุมัติปริญญาก็ต้องไปเรียนแบบนี้นะคะทำไมถึงจะไปเมืองนอกได้ก็ต้องไปเรียนแบบนี้
อ่า อ่าก็ต้องเรียน อ่าถามตัวเองก่อนละกันคนที่ส่งมาว่าอยากเรียนเพื่อจะสอบหรืออยากเรียนเพื่อรู้แล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงอ่าข้อความต่อไปครับ อยากเรียนถามอาจารย์เสรีถามว่าอะไรครับถึงค่าใช้จ่ายการเรียนต่อปริญญาโทที่อเมริกาแบบถูกๆประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่าใช้จ่ายต่อเดือนประมาณพันกว่าเหรียญ
พันกว่าเหรียญ
ส่วนค่าเล่าเรียน ค่อนข้างจะแพงเป็นหมื่นเหรียญค่ะ
เป็นหมื่นต่อปีหรือต่อเทอมอาจารย์
ต่อเทอมค่ะ
ต่อเทอมอ่าเรียนปริญญาโทก็สักสี่ห้าเทอมไหมอาจารย์สามเทอม
ปริญญาโทก็ประมาณแล้วแต่มหาวิทยาลัยนะคะอาจจะประมาณปีครึ่งถึงสองปี
ครับ อืม
ถ้าปีครึ่งก็สามเทอมถ้าเกิดว่า
สองปีก็ห้าเทอม ก็ขึ้นอยู่ว่าเลือกเรียนโปรแกรมไหนด้วย
แต่ว่าต้องโรงเรียนที่เป็น state U นะก็หมายความว่าเป็นมหาลัยของรัฐ
อ่า
ค่าโรงเรียนถึงจะถูก
ต้องต้องเตรียมตัวภาษาอังกฤษไปเยอะเหมือนกันเนอะอาจารย์เนาะเพราะถ้าภาษาอังกฤษสื่อสารไม่ได้มันจะลำบากคุณผู้ชมอ่ะเอาใจช่วยแล้วกันข้อความต่อไปครับ
ใช่ค่ะ
อาจารย์เสรีคิดว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีอเมริกาคนต่อไป <laughs> ก็อยู่นะวันที่สิบเก้าที่คุณที่นิวยอร์กเขาเลือกต้องเลือกตัวแทนยังเห็นเขาหาเสียงกันอาจารย์มองว่าใครดีฮะ
อ่า น่าจะเป็นฮิลลารีมากกว่า
เนาะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่ชนะมาจาก Republican เป็นทรัมป์
ครับนี่กำลังถามอาจารย์ไม่เอาโดนัลด์ทรัมป์หรอ
แพ้ แพ้ฮิลลารีแน่ๆแกเหมือนคนบ้าๆบอ
ใช่ไหมฮะ <laughs> จริง เนาะดูเหมือนพูดไปเรื่อย
ๆใช่เหมือนคนบ้าๆบอๆ
แล้วคุณคุณลุงที่เป็นคู่แข่งฮิลลารีอะฮะอาจารย์
อันนั้นสูสี
เนาะ
สูสีแต่สุดท้ายฮิลลารียังไงก็ชนะ
เนาะคนนั้นเขาดูแก่ไปนิดนึงสำหรับการปกครองประเทศนะ
ไม่ถ้าเกิดฮิลลารีได้เสียงจากพื้นที่ใหญ่ๆนิวยอร์กเขาชนะเปล่าล่ะ
ครับ ตอนก๊อฟอยู่ในวันที่สิบเก้าเขาเออเขาเลือกกันแต่ก็ไม่แน่ใจก็ไม่ได้อยู่จนเพราะมันเลือกถึงสามทุ่มเขาจำได้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาชนะเมืองใหญ่ๆเขาก็ได้ได้เข้ามาแน่ๆ
เนาะ
และถ้าเกิดฮิลลารีแข่งกับทรัมป์ยังไงยังไงฮิลลารีก็ชนะทรัมป์ทรัมป์บ้าๆบอๆ
เอางี้ ถามต่อแล้วถ้าฮิลลารีเขาได้เป็นประธานาธิบดีมันจะดีต่อประเทศชาติเรายังไงอาจารย์
อันนี้พี่ไม่แน่ใจ
เนาะ ยังอ่านไม่ออกอาจารย์
คนอเมริกันอ่านยาก
เนาะ
อืม
อ่ะหวังว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ขอให้ส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ประเทศเราแล้วกันเนาะอาจารย์เนาะอาเชิญครับข้อความต่อไป เขาถามว่าเห็นตอนนี้มีสินค้าตัวใหม่สเปรย์ฉีดให้น้องหอม อาจารย์ว่าจำเป็นไหม
จำเป็นสำหรับคนบางคนก็จำเป็น
<laughs> นี่ไม่กล้าต่ออืมหรอ
ไม่เพราะร่างกายคนเรามันไม่เหมือนกัน
อ่า
เอาอย่างนี้ กลิ่นเหงื่อคนเรายังไม่เท่ากันเลย
อ่ะ
รักแร้คนเรายังไม่เท่ากันเลย
อืม
มันก็ต้องมีคนบางคนในส่วนนั้นที่มีปัญหา
อาจารย์จะบอกแค่ว่าเรื่องแบบนี้บางคนจำเป็นบางคนไม่จำเป็นดังนั้นถ้ามันมีออกมาคนที่ไม่จำเป็นก็อย่าไปยุ่งกับเขา
คืออย่างบางคนเนี่ยไม่ใช้น้ำยาบ้วนปากไม่ได้เลยต้องใช้แต่บางคนเขาไม่ใช้ไม่เห็นเป็นไร
อ่า ก็แปรงฟันเช้าเย็นก็พอแล้ว
บางคนไม่ใช้โรออนที่จะทารักแร้เขาก็ไม่เป็นไรแต่บางคนถ้าไม่ใช้แย่เลย
ก็ต้องยอมว่าสินค้าเขาก็หาช่องทางการตลาดใหม่ๆของเขาเนาะ
เขาก็ต้องรู้ว่ามีกลุ่มเป้าหมายบางกลุ่มที่มีปัญหาเหล่านี้
ใช่มียุคหนึ่งที่อะไรก็ข่าวไปหมด ต้อง whitening whitening ก็จำได้ยังพลาดทำไมยังต้อง whitening ก็ยังอันนี้หนักข้อขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะแต่อย่างที่อาจารย์บอกครับมันมีกลุ่มเป้าหมายเฉพาะของเขา
คือเคมีร่างกายของเราไม่เหมือนกันค่ะ
เนาะเอาตามนั้นอ่ะข้อความต่อไปครับ
นะคะ
คนเข้าประกวดมิสทิฟฟานี่มีแต่สวยๆจริง ยังไงต่อกรรมการตัดสินยากไหมครับ
อยากมาก
เนาะปีนี้สวยทุกคนเลยอาจารย์
อยากมาก
แต่อาจารย์แต่อาจารย์คิดว่าอะไรจะเป็นคืออย่างนี้เวลาประกวดนางงามเนี่ยนอกจากความสวยแล้วเนี่ยเราดูอะไรอีกอาจารย์
ก็ดูนิสัย
อ่า
เพราะว่าเขาจะต้องเป็นตัวแทนของ กองประกวดถึงหนึ่งปี
อ่า
นิสัยต้องดี
ดีด้วยเนาะ
สมองต้องดี
อ่า ดังนั้นความสวยไม่เท่าไหร่อาจารย์ต้องสัมพงสัมภาษณ์เดี๋ยวก็จะหาคนที่ดีที่สุดได้ครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงอาเชิญข้อความต่อไปมีอีกไหม อ่าข้อความหมดแล้วอ่าวันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นช่วง long weekend อาจารย์หลายคนดูเราจากต่างจังหวัดบอกอีกครั้งหนึงนะครับว่าวางแผนการเดินทางกลับบ้านดีๆเลย
ค่ะ
เพราะรถติดแน่ๆอ่าย้ำหลายคนดูผ่านเว็บไซต์ครับ เราออกอากาศสดๆ ทุกวันอาทิตย์นะครับสองทุ่มถึงสามทุ่มทางช่องซุปเปอร์บันเทิง True เจ็ดสิบเอ็ด และ สี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ดอกไม้วันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ ดอกไม้สวยๆ จากเมลโรสครับ แล้วก็ chandelier จากโฮมโปรทิ้งท้ายวันนี้อาจารย์เสรีมีข้อความดีๆฝากคุณผู้ชมครับเชิญอาจารย์ครับ
มีคนใช้โซเชียลมีเดียมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ก็อยากจะขอให้คนที่จะใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือทางธุรกิจนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านบันเทิงหรือว่าสินค้าบริโภคอุปโภคยังไงก็ตาม อย่าดูถูกคนที่ใช้โซเชียลมีเดียว่าเป็นคนที่ศีลธรรมต่ำแล้วคุณจะยัดเยียดอะไรให้เขาก็ได้ ขอให้คิดซะว่าคนที่ใช้โซเชียลมีเดียนั้นเขาก็มีมาตรฐานจริยธรรมเช่นเดียวกัน และจะทำอะไรก็ขอให้มีจิตสำนึกที่ดีเพราะทุกวันนี้เนี่ยสงสารดาราจริงๆที่จะต้องไปรับจ็อบทำงานให้กับคนที่เป็นครีเอทีฟแล้วคิดอะไรอย่างไร้สำนึกและสุดท้ายคนที่ต้องออกมาขอโทษนั้นกลายเป็นพวกดาราที่อยู่หน้าจอ คนที่เป็นครีเอทีฟที่อยู่เบื้องหลังไม่เคยโผล่มาให้เราเห็นเลยว่าเขาเป็นคนที่คิดเรื่องเลวร้ายเหล่านั้นแล้วก็ทำร้ายดาราไปในตัวเหมือนกับทำให้ดาราฆ่าตัวตายหน้าจอนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ